กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับไปผม ragnarok Origin นะครับ ตอนนี้นะครับตามที่เราคุยกันนะฮะตัวเกมมันอัพ patch เข้ามาพร้อมกับระบบจอฟ้าที่โคตรน่ารำคาญนะฮะบางคนเปิดไม่ติดลบทิ้งลงใหม่ลบทิ้งลงใหม่แม่งก็เป็นอีกนี่ครับมาดูวิธีการแก้ง่ายนะครับที่ทำไมมันไม่ยอมแก้ให้เราต้องมาแก้เองนะฮะอย่างแรกนะครับ ให้คุณเข้ามาที่ Google นะครับแล้วคุณพิมพ์ไปเลยครับคำว่า ROO ครับเคาะ Enter แรงๆหนึ่งทีนะฮะให้เลือกอันแรกครับลิงก์อันแรกที่เป็น Ragnarok Origin ครับ RO Global นะครับคุณกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะมาที่ว่าเว็บของ Ragnarok นะฮะ คุณหาคำว่า Windows คุณกดดาวน์โหลดเข้าไปนะครับมันจะ pop up ขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งทันทีนะครับแล้วมันก็จะ auto download ไอ้พวกนี้ออกมาให้คุณนะครับ คุณมีหน้าที่ในการ delete โฟลเดอร์ของเก่าทิ้งนะครับที่เป็น Ragnarok ที่คุณ install ไปแล้ว ลบทิ้ง ลงใหม่ นี่คือวิธีโคตรบ้านครับแบบเบเบเลยครับที่คุณทำกันนะฮะแล้วคุณก็เข้าเกมไปนี่ครับโหลด patch ใหม่เจ็ดกิกนะฮะโหลดให้เราเตอร์มันไหม้กันไปข้างนี่ครับหลังจากนั้นนี่ครับโหลด patch อะไรเรียบร้อยนะครับแล้วเล่นไปได้สักครึ่งชั่วโมงครับแม่งก็จอฟ้าเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนี่แม่งคือปัญหาที่แบบน่ารำคาญแล้วแม่งไม่แก้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้ไม่แนะนำให้ทำเลยครับคือแบบทำไปเดี๋ยวแม่งก็เป็นเหมือนเดิมคือพี่ทำตอนแรกแล้วแม่งก็เป็นครับลบ patch unpatch ทำทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นเราจะไปดูอีกวิธีที่สองนะครับว่าวิธีที่สองทำยังไงครับฉะนั้นเรามาดูวิธีที่สองกันฮะคุณไปที่คำ search bar นะครับไปที่ search bar ของ Windows นะครับแล้วคุณพิมพ์ตามนี้ครับ พิมพ์คำว่า registry editor ครับหรือคุณพิมพ์แค่คำว่า registry แค่นี้ครับมันจะขึ้นมาให้เลยครับคุณกดเข้าไปแรงๆหนึ่งทีนะครับด้านซ้ายนี่ครับไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับไถลงมาเรื่อยๆนะครับหาที่คำว่าซอฟต์แวร์นะนะครับไปหาตรงนี้คำว่าซอฟต์แวร์นะครับ H key current user software นะครับนี่นะครับเป็นคำว่าซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับจากนั้นคุณไถลงมาเรื่อยๆครับหาคำว่า Ragnarok Origin Global นะครับกดเข้าไปในโฟลเดอร์เขาอีกทีหนึ่งนี่ครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เต็มไปหมดนะครับไม่ต้องไปหวั่นใจครับไถลงมาเรื่อยๆครับคุณลูดลงมาลูดลงมาเรื่อยๆนะครับสิ่งที่คุณต้องทำสิ่งที่คุณต้องหาจริงๆนะครับอย่างแรกเลยนะฮะเห็น High Default ตรงนี้ไหมเห็นนี่ไหมฮะคลิกขวา modify นะครับตรงนี้นะครับใส่เป็น สองร้อยแปดสิบ ได้ครับไม่มีปัญหานะครับถ้าใครไม่ต้องติดก็ปรับตรงนี้ดูนะครับอันถัดมานะครับอันถัดมานะครับเห็นตัวนี้ไหมครับ Full Screen Mode ครับขีด H H อะไรไม่รู้คลิกขวาหนึ่งทีคุณกด modify ครับของเดิมถ้าพี่จำไม่ผิดมันคือเลขหนึ่งครับให้เปลี่ยนเป็นเลขสามซะนะครับจากนั้นคุณกดโอเคนะครับเซฟแบบนี้ไว้นะฮะตัวถัดมาที่คุณต้องแก้นะครับนั่นคือ Screen Manager Resolution High Default นะฮะคลิกขวา modify นะครับเปลี่ยนเป็น สองร้อยแปดสิบ นะครับของเดิมเป็นค่าอะไรไม่สนใจครับบางคนจะใส่ สี่ร้อย กว่าก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ คุณแก้แค่นี้พอครับ พอคุณแก้มาแล้วเนี่ยนะครับ ตัวเกมหน้าจอมันจะแบบเป็นเล็กมากครับ มันจะเล็กแบบเล็กแปลกๆครับ ซึ่งให้หาขอบแล้วคุณก็ขยายหน้าจอมันขึ้นมานะครับ พอคุณขยายหน้าจอมันขึ้นมาแล้วครับ มันจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ขยายเข้าขยายออกเองได้ตามปกติ แล้วเกมก็จะไม่เด้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอจอฟ้าแล้วแบบลบจนแบบปวดหัวนะฮะ ใช้วิธีนี้แก้ครับ รับรองว่าหายแน่นอนครับ ลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ